สวัสดีค่ะ สวัสดีกันยามเย็นนะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่หาดพลานะคะ วันนี้เราพามาดูบรรยากาศหาดพลาค่ะว่าหาดพลายามเย็นเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งหาดพลาเนี่ยก็ถือว่าเป็นหาดที่มีชื่อเสียงของบ้านฉางเนาะแล้วก็เราก็จะได้โปรโมทในที่ดินขายของเราอยู่บ่อยๆ ว่าที่ดินของเราใกล้หาดพลาใกล้ทะเลบ้านฉางแบบนี้ค่ะ ก็เลยพามาดูว่าหาดพลาเนี่ยมันสวยงามยังไง มันมีบรรยากาศเป็นยังไงนะคะ แล้วก็หาดพลาเนี่ยมันอยู่ตรงไหนของบ้านฉางนะคะ ซึ่งถ้าใครเป็นคนบ้านฉางก็จะรู้อยู่แล้วนะว่าหาดพลาอยู่ไหน แต่ว่าถ้าท่านไหนที่ไม่ไม่คุ้นชินกับหาดพลาค่ะ ก็ง่ายๆเลยก็คือถ้ามาจากถนนสุขุมวิทนะคะ ก็มาตรงจากถนนสุขุมวิทถ้ามาจากฝั่งมาบตาพุดหรือฝั่งห้วยโป่ง ก็ตรงมาเรื่อยๆเลยค่ะ ให้เลยขับเลยโลตัสบ้านฉางมาเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งมาถึงที่จะลงทางด่วนเนาะแต่เราไม่ลงทางด่วนเราจะเลี้ยวซ้ายที่เขียนว่าหาดพลา เราก็จะขับตามถนนมาเรื่อยๆ เราจะสังเกตด้านขวาจะมีเป็นกำแพงของพื้นที่สนามบินค่ะ เราก็ขับตรงมาเรื่อยๆ จนสุดสุดถนนเลยค่ะ ก็จะมาชนหาดพลา ซึ่งไปทางซ้ายก็จะเป็นวัดพลา แต่เรามาทางขวา เราก็จะเจอทิวต้นสนแบบนี้เลยเดี๋ยวเราให้เห็นนะคะ ซึ่งจะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นทิวสนแบบนี้เลยในพื้นที่ในหาดบ้านหาดพลานะคะ ซึ่งเนี่ยค่ะ ในโซนที่เราสามารถจะนั่งได้นะคะ บางทีที่นี่เขาก็จะแบ่งเป็นโซนที่เป็นร้านค้าโซนที่เป็นเราสามารถนั่งเล่น ถ้าเข้ามาแรกๆอะค่ะจากฝั่งนู้นเนาะขับตรงเข้ามาก็คือ ก็จะเป็นโซนร้านค้าจะมีเป็นเปลให้เรานั่ง แต่เราขับตรงมาเรื่อยๆค่ะ ตรงมาเรื่อยๆจะมีศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอยู่ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็จะมีอบต.ตำบลพลาอยู่สุดทางเลยค่ะ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามอบต.ก็จะเป็นโทนทิวทิวสนแบบนี้เราสามารถนั่งปิกนิกนั่งปูเสื่อทานอะไรได้เลยนะคะ บริเวณนี้เนาะซึ่งเห็นว่าจะเห็นว่ามันเป็นบรรยากาศที่เงียบสงบมากนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีผู้คนไม่ค่อยมีร้านค้ามากมายค่ะ เราสามารถมานั่งชิลๆได้เลยนะคะ นี่ค่ะเป็นบรรยากาศบ้านหาดพลาเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราพาไปดูตรงทะเลหาดพลา ตรงบริเวณนี้ค่ะสามารถมานั่งได้จะไม่มีร้านค้ามาอ่ามาวุ่นวายกับเรานะคะ เพราะว่าเขาแบ่งเป็นโซนอยู่แล้วเนาะเนี่ยค่ะ แล้วก็โซนทะเลก็จะเป็นแบบนี้ ทะเลตรงหาดพลาค่ะ ก็อาจจะ ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่เพราะว่ามันมีเศษที่เศษขยะที่ทางทะเลพัดขึ้นมานะคะไม่ใช่นักท่องเที่ยวเนาะก็จะมีแบบนี้ค่ะแต่ว่าก็เราก็ยังได้บรรยากาศทะเลอยู่นะคะแบบนี้เลยเนาะนี่ค่ะ คนไหนที่เพิ่งมาก็ขับมาขับมาสุดหาดนะคะก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้เนี่ยค่ะ จะมีเป็นทิวสนแบบนี้ นั่งสบายๆได้เลยค่ะ ไม่ค่อยวุ่นวายด้วยนะคะด้านด้านหลังด้านท้ายของหาดเนาะ เนี่ยค่ะจริงๆสามารถเอาเปลมาผูกแล้วก็นอนได้เลยนะคะ เนี่ยแหละค่ะหาดพลา ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ของบ้านฉางได้เหมือนกันนะคะว่าบ้านฉางมีทะเลเนาะก็คือหาดพลาตรงนี้ก็จะเป็นหาดที่มีมีแนวสนที่กว้างค่ะแล้วก็ ลุ่มร่มรื่นเนาะสามารถที่จะนั่งพักนอนพักได้ตลอดวันเลยโดยที่เอาเสื่อมาปูแล้วก็สามารถอยู่ได้ตลอดค่ะอันนี้เป็นวันธรรมดาอาจจะไม่ค่อยมีผู้คนมามากนัก อาจจะมีมาแต่บางตาแต่ว่าถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์อะค่ะโซนนี้จะเต็มไปด้วย นักท่องเที่ยวผู้ที่มาพักผ่อนนะคะเพราะว่า เห็นไหมคะว่าสะอาดค่ะแล้วก็ โล่งไม่ค่อยมีร้านค้าฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นอบต.พลาเนาะทำให้บริเวณแถวนี้ค่ะก็สามารถมาตั้งปิกนิกได้เลยนะคะโซนนี้แล้วก็รับลมเย็นๆสบายเห็นไหมคะด้านบนด้านด้านตรงนี้ก็จะเป็นต้นสนเนาะก็สามารถคิดว่ามีร่มมีร่มเงาให้ได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะนี่แหละค่ะคือบรรยากาศ หาดพลาบ้านฉางค่ะ ขับขับเข้ามาให้ขับเลยเอ่อเลยโซนที่เป็นร้านค้ามานะคะจะเจอบริเวณนี้ซึ่งเราสามารถจอดรถได้แล้วก็ ตั้งลานปิกนิกได้เลยค่ะบริเวณเหล่านี้นะคะนี่ก็ให้ดูบรรยากาศค่ะ ซึ่งทางเข้าอ่ะนะคะเดี๋ยวให้ดูถนนทางเข้าบางท่านไหนที่ไม่เคยมาเนาะ อาจจะแบบงงว่าเอ๊ะตรงนี้ไม่เคยมาถึงขับต้องมาเรื่อยๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราให้เห็นถนนถนนเลียบหาด ก็จะเป็นแบบนี้ พาให้ดูแบบนี้ นี่เป็นถนนเลียบหาดค่ะก็จะผ่านโซนร้านค้าแล้วก็ขับตรงมาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็จะมาเจอ โซนนี้ค่ะก็โซนที่ไม่มีร้านค้าแล้วค่ะเราก็จอดรถได้เลยเขาเตรียมที่จอดรถ ไปแบบนี้นะคะเขาจอดได้ยาวอันนี้เป็นวันธรรมดาเนาะก็จะไม่ค่อยมีผู้คนเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์อะค่ะแถวนี้ก็จะเต็มเลยนะคะ จริงๆช่วงกลางวันบังเอิญวันนี้มันฝนตกเนาะ ก็เลยจะไม่ค่อยมีใครมาอยู่ตรงนี้แต่ว่าถ้าวันไหนที่ฝนไม่ตกอะค่ะก็ยังคงมีนักท่องเที่ยวหรือว่ามีผู้ที่อาศัยอยู่ในแถวบ้านฉางนี่แหละค่ะ ออกมานั่งปิกนิกกันที่ริมหาดก็ยังมีให้เห็นอยู่นะคะแต่วันนี้เนื่องจากกลางวันฝนตกเนาะก็เลย ไม่ค่อยมีใครออกมา นี่เลยบรรยากาศตอนเย็นเป็นไงบ้างคะ สวยงามมากเลยค่ะใครเลิกงานแล้วถ้าอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็ลองมานั่งพักผ่อนหย่อนใจแถวนี้ได้นะคะ นี่พามาดู จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ ถ้าเดินตรงไปก็จะเป็นหาดของโรงแรมสิรินพลานะคะ นู่นค่ะเดินสามารถเดินไปได้ค่ะ สามารถเดินไปได้เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศ จริงชอบทะเลมาก แต่ว่าตรงนี้ก็จะเล่นน้ำไม่ค่อยได้ค่ะเพราะว่ามันเป็นแอ่งกระทะมันอาจจะดูดเราลงไป ที่ทะเลได้นี่ เขามีทางลงให้ด้วยนะคะแบบนี้โอเค ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เลย เนี่ยค่ะ เราเดินตรงไปฝั่งนู้นก็จะเป็นสิรินพลานะคะ ที่เห็นไกลๆนั้นนะคะแต่โซนนี้ก็คือหาดพลาทั้งหมดก็จะมีแนวคอนกรีตแบบนี้นะคะเพื่อกั้น เพื่อกั้นอ่าไม่ให้เซาะตลิ่งเนาะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่เราสามารถเดินเล่นสบายๆได้ค่ะ นี่แหละค่ะหาดพลาบ้านฉาง นะคะ เนาะใครที่ไม่เคยมา หรือใครที่ยังไม่เคยได้สัมผัสบรรยากาศทะเลของบ้านฉางลองมาที่หาดพลานะคะแนะนำเลยค่ะเพราะว่ามีที่นั่งเล่นได้เยอะเลย นะคะนี่เนาะ ประมาณนี้ให้เห็นบรรยากาศกัน ชิลๆค่ะ ต้นไม้ก็ อายุร่วมน่าจะ ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วนะคะต้นสนนี้ เนี่ยค่ะบรรยากาศก็นี่เลยวันนี้ก็ พามาสบายๆที่หาดพลานะคะไม่มีเรื่องเกี่ยวกับที่ดินค่ะแต่ให้ดู สถานที่สำคัญของบ้านฉางเนาะ ว่าไฮไลท์ของบ้านฉางเป็นยังไงคือโดยส่วนใหญ่อะค่ะ เราจะเจอว่า ลูกค้าลูกค้ามักจะถามว่าที่ดินของเราอยู่ใกล้หาดพลาไหมอยู่ใกล้ทะเลไหมเขาอยากได้ที่ดินที่สามารถเดินไปทะเลได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง ซึ่งซึ่งคำว่าไกลแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันเนาะบางคนแบบหนึ่งกิโลก็ไม่ไกลบางคนอาจจะบอกหนึ่งกิโลไกลอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราก็เลยต้องใช้ ระยะทางเป็นไปเลยว่าโอเคหนึ่งกิโลนะถ้าคุณคิดว่าไกลก็โอเคแต่เรามีเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องบอกเข้าไปแบบนั้นแต่โดยส่วนใหญ่ที่ดินในบริเวณที่รัศมีหนึ่งกิโลจาก หาดพลาไปยังที่แปลงที่ดินนะคะโดยส่วนใหญ่จะ ราคาขึ้นหลักประมาณ ถ้าคิดต่อไร่นะคะอาจจะประมาณห้าล้านขึ้นไปแล้วแล้วก็แปลงเล็กจะไม่ค่อยมีแต่ว่าที่เรนูมีก็อาจจะเป็นที่ดินในหมู่บ้านอิงทะเลที่ยังมีแปลงเล็กหนึ่งร้อยหกสิบตารางวาแล้วก็สามร้อยห้าสิบเก้าตารางวาค่ะซึ่งตัวหนึ่งร้อยหกสิบตารางวาก็มีอยู่ที่สอง สองล้านแปดนะคะแล้วก็สามร้อยห้าสิบเก้าตารางวาก็อยู่ที่สี่ล้านสามค่ะก็สามารถเดินมาทะเลได้ไหมเดินได้ค่ะก็ระยะอาจจะประมาณสักสิบนาทีเดินถึงถ้าไม่เหนื่อยก็เดินมาออกกำลังกายชิวๆได้ค่ะถือว่าใกล้ทะเลที่สุดที่มีแล้วก็แล้วก็อีกแปลงหนึ่งก็อยู่ซอยสิริสุขรีสอร์ทนะคะห้าสิบตารางวาราคา หกแสนเก้าหมื่น ก็เดินมาได้เหมือนกันค่ะระยะประมาณแปดร้อยเมตรเดินมาที่หาดพลาได้เลยเช่นเดียวกันก็สะดวกนะคะเดินเช้าเดินเย็นก็ถือเป็นการออกกำลังกายก็นี่ราคาหาดพลาบ้านฉาง บรรยากาศเป็นแบบนี้ นะคะใครสนใจ ที่ดินในบ้านฉางจริงก็ถ้าไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ตรงไหนค่ะก็สามารถขับรถมาทะเลได้ไม่เกินสิบหรือสิบห้านาทีนะคะถือว่าสะดวกมากๆค่ะเปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็ เปลี่ยนมาทะเลก็สามารถเปลี่ยนอารมณ์ได้นะคะได้เจอธรรมชาติได้เจอลมเย็นๆจากทะเลเนาะลองดูนะคะใครสนใจที่ดินในบ้านฉางก็ติดต่อเรามาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากทุกคนมากนะคะที่เข้ามาดูกัน สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ